วันนี้พี่จะมาบอกเคล็ดลับ ถ้าเกิดว่าน้องๆทำสิ่งนี้ได้ เราจะมีความสุขเพิ่มขึ้น 200% วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของเคล็ดลับ หนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่าหลายๆคนติดกับตรงนี้มากๆ แล้วก็และเชื่อว่าคลิปนี้ถ้าใครได้มาเจอพี่เนเนาะก็จะสามารถทำให้เราดีขึ้นจะมากจะน้อยก็แล้วแต่จิตเราเลยค่ะนะคะนั่นคือการที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน หลายๆคนก็จะแอบมีเสียงค้านในใจหรือกำลังด่าพี่อยู่แน่ๆว่าฉันก็อยู่กับปัจจุบันนะฉันไม่อยู่ตรงไหนฮะอะไรอะไรฉันอยู่อะไรคือไม่อยู่บ้าเหรอพี่เนพูดเวอร์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา test กันนะ ว่าวันนี้เราอยู่กับปัจจุบันจริงๆหรือเปล่าคำถามคือตอนเราอยู่คนเดียว เราทำอะไร คิดนะตอนเราอยู่คนเดียวเราทำอะไร เรากำลังเปิดโทรศัพท์ไถดู IG คนอื่นอยู่หรือเปล่า เรากำลังเปิดโทรศัพท์เลื่อนดู Facebook อยู่หรือเปล่า หรือเรากำลังเปิดโทรศัพท์กำลังนั่งไถฟีด TikTok อยู่หรือเปล่า ถ้านี่เรียกว่าการที่เราอยู่กับปัจจุบัน ผิดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทำไมวันนี้ถึงได้พูดถึงการอยู่กับปัจจุบันทำไมมันถึงสำคัญมากๆเพราะว่า จากหนังสือหลายๆเล่มหรือจากประสบการณ์ของตัวพี่เองต่างๆก็แล้วแต่ เวลาที่ดีที่สุดไม่ใช่เวลาที่เรานึกถึงว่าอดีตที่ผ่านมาเราเป็นยังไง และไม่ใช่เวลาที่เรากำลังจะนึกว่าฉันจะประสบความสำเร็จในอีก2ปียังไง แต่มันมีสิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องหาความสุขจากที่อื่นไม่ว่าจะเป็นการซื้อของหรือการใช้เงินหรือการไปนั่งสวดภาวนา นั่นคือการที่เราอยู่กับปัจจุบัน แล้วการที่เราอยู่กับปัจจุบันเราจะมีความสุขเพิ่มขึ้นไม่เสียตังค์สักบาท และสามารถทำได้ทุกเวลาทุกที่ ไม่มีอะไรมากั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะบอกว่าถ้าวันนี้เราเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาบททดสอบของชีวิตหรืออะไรใดๆสิ่งหนึ่งที่อยากจะกลับมาบอกกับเราทุกคนว่าการที่เราอยู่กับปัจจุบันมันจะสามารถทำให้ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าตอนนี้เราจะมีความรู้สึกยังไงเราจะผ่านมันไปได้นะ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไป ขวนขวายหาความรักจากคนอื่นหรือไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งพร่ำหาว่าใครจะสามารถเป็นที่ปรึกษาฉันได้หรือไม่จำเป็นจะต้องแบบ ต้องไปอ้อนวอนขอพรว่าฉันขอให้ผ่านจุดนี้ไปได้ไม่จำเป็นเลยทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเพราะนั้นวันนี้ใครเจอเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าวันนี้เราจะเจออะไรก็แล้วแต่วันนี้พี่เนมี how to การอยู่ปัจจุบันและสิ่งนี้มันสามารถทำได้เลยณตอนนี้ข้อแรกเลยให้เรานึกถึงว่าการเริ่มต้นใหม่ของแต่ละวันเราจะทำอะไร ให้เรานึกถึงนะ ยกตัวอย่างเช่น ปกติเราตื่นเช้ามา เราทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก หยิบโทรศัพท์ปะ ดูโซเชียลปะ ใครกำลังคอมเมนต์ฉันอยู่ ใครกำลังเกิดเหตุการณ์อะไร บ้านเมืองฉันเป็นยังไงอยู่ ดาราคนไหนนั่นนู่นนี่ เพื่อนฉันด่าฉันหรือเปล่า หรือใครกำลังโพสต์เหน็บแนมฉันไหม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งเราที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการที่เราลืมตาตื่นมาตอนเช้า มันจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าทั้งวันเราจะเป็นยังไงเลยนะ เพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ค่อยๆฝึกนะ ใครที่ยังฝึกไม่ได้ไม่เป็นไร ขอให้เราค่อยๆฝึก ตื่นเช้าขึ้นมา ให้อยู่กับตัวเองก่อน อยู่นิ่งๆ นั่งเงียบๆ ใครเป็นไปได้ตื่นเช้ามา นั่งเงียบๆได้ แต่พี่ก็เข้าใจว่าบางครั้งบางทีอะอย่างเราทำงานหรือว่าเรากำลังจะไปเรียน เราอาจจำเป็นมากๆที่เราต้องตื่นเช้ามา เราต้องรีบออกจากบ้าน ตรงนี้ไม่เป็นไร พี่ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ขอให้สัก1สัปดาห์ มีสักเสาร์อาทิตย์ ทุกเสาร์อาทิตย์ก็ได้ ให้เราตื่นมา อย่าเพิ่งดูโทรศัพท์ ให้เรานั่งกับตัวเองก่อนว่าวันนี้ฉันจะทำอะไร 1 2 3 4 แล้วจะบอกเลยว่าถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ อันนี้บอกเลยว่าชีวิตเราจะดีขึ้นไม่ต่ำกว่า 100% แน่นอน ข้อที่2ก็คือให้ลองทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำ ปกติเรามีรูทีนของเรานะว่าตื่นเช้ามาอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวกินข้าวเสร็จเรียกแก๊ปไปทำงานไปทำงานขึ้น BTS ไปถึงที่ทำงานต้องสะสางงานต้องเช็คอีเมลต้องบาบาบาให้เราลองทำสิ่งที่มันไม่ใช่รูทีน ยกตัวอย่างเช่น อย่างตัวพี่เนยจะชอบมากเลยคือชอบไปฟิตเนส อันนี้คือเป็นสิ่งที่ชอบมาก เพราะอะไร เพราะณ moment ที่พี่อยู่ฟิตเนส 1 มันคือการที่พี่ได้รักตัวเอง ได้กลับมาดูแลตัวเอง และในช่วงที่พี่ฟิตเนสอยู่เป็นช่วงเวลาเดียวที่พี่ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย โฟกัสกับน้ำหนักที่เรายกในตอนนั้น แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับปัจจุบันของแท้ เป็นช่วงเวลาที่เราจะไม่มีสิ่งอะไรกังวลในตัวเราเลย มีแต่เราเท่านั้นที่จะโฟกัสว่าฉันต้องยกน้ำหนักนี้ให้ได้จำนวนกี่ครั้ง มันจะมีการ challenge ใหม่ๆเกิดขึ้นทำให้เราพัฒนาศักยภาพ นี่คือการทำสิ่งอะไรใหม่ๆ เนาะ หลายๆคนก็อาจจะแบบไปเรียนภาษาเพิ่มก็ได้นะ อะไรก็ได้เลยที่มันอาจจะไม่ใช่กิจวัตรรูทีนที่เราเคยทำในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บอกให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน โฟกัสปัจจุบันให้เราลืมว่าอดีตเราเคยเป็นยังไง และอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง เราไม่ต้องไปคาดหวังมัน นี่คือการอยู่กับปัจจุบัน ต่อมาข้อที่3 หาวิธีเตือนตัวเอง อะไรก็ได้นะ บริเวณที่เราอยู่ใกล้ๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานของเรา ห้องนอนของเรา ห้องนั่งเล่นของเรา หรือตรงโซนไหนที่เป็น safe zone ของเราเนี่ย ให้เรามีอะไรเตือนใจ ว่าเฮ้ยให้เราอยู่กับปัจจุบันนะ อย่างตัวพี่เนเองก็จะชอบมากเลยก็คือจะชอบแบบมีการ์ดเนาะเขาเรียกว่าการ์ด manifesting เนาะก็คือเหมือนกับเป็นคำคม เป็นคำดีๆ เป็นการ confirm สิ่งดีที่เราจะทำในทุกวันอะไรอย่างเงี้ยหรือ หลายๆคนก็อาจจะมีรูปนะมีรูปมีสิ่งที่มันเตือนใจหรือ whatever รูปผู้ชายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาสิ่งเตือนใจอยู่ใกล้ๆตัวว่า เรากำลังอยู่กับปัจจุบันนะอย่างตัวพี่เนยจะชอบมากนะคะก็คือการ์ด manifesting นะคะที่เราจะคอยปักอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เหมือนเตือนใจเราว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เพื่อให้เราลดการฟุ้งซ่านนะลดการฟุ้งซ่านลดการเพ้อฝัน ลดการที่เรามัวแต่คิดแต่ไม่ทำข้อที่4อันนี้สำคัญมากแล้วทุกคนติดเยอะมากถ้าเป็นไปได้ถ้าเราสามารถทำได้และฝึกได้อย่างต่อเนื่องเราจะมีความสุขเพิ่มขึ้น 200% เลยคือ หยุดเสพข่าวร้าย หยุดเสพโซเชียล อย่าไปอินกับโซเชียลเยอะโซเชียลเนี่ยมันคือสิ่งเร้าที่ทำให้เราหลุดโฟกัสและสิ่งเร้านั้นที่ส่วนใหญ่อยู่บนโลกโซเชียลล้วนแต่เป็นข่าวร้ายเสมอ พอเราเอาสิ่งที่มันไม่ดีภาวะนั่นนู่นนี่คนนั้นตายคนนี้ทะเลาะกันคนนี้หย่าร้างกันมันมีแต่เรื่องที่มันไม่ดีจริงปะพอเราเอาตัวเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เราจะอยู่ใน energy ที่ไม่ดีเหมือนกัน พอเราอยู่ใน energy ที่ไม่ดี ทุกอย่างมันคือพลังงานทุกอย่างมันคือแรงดึงดูดมันก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้าตัวเรานั่นแหละ เราอาจจะไม่ได้หย่าร้างเพราะเราอาจจะยังไม่ได้มีผัวนึกออกปะแต่เราอาจจะทะเลาะกับเพื่อน อยู่ดีๆเราก็จะทะเลาะกับเพื่อนแบบไม่มีสาเหตุก็ว่าสิ่งหนึ่งมันเกิดจากการที่เราไปเสพข่าวร้ายในทุกๆวันเพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่าเสพโซเชียลพี่ไม่ค่อยดูข่าวแล้วนะ คือนานๆนานๆจริงๆถึงจะดู แต่ทุกๆวันก็จะเปิด YouTube พัฒนาตัวเองปกติเคยเปิดเพลงในรถก็จะไม่ค่อยได้เปิดละก็จะมีการแบบเปิดคลิปพัฒนาตัวเองอะไรใดๆก็แล้วแต่ เพื่อที่ว่าเราจะต้องอยู่ใน state ที่มันเป็น energy ที่ดี แล้วสิ่งดีๆมันจะตามมาเพราะทุกอย่างคือพลังงาน เพราะนั้นหลายๆคลิปพี่จะมักจะพูดถึงเรื่องของ energy พูดในเรื่องของพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ถ้าเรารู้จักเรื่องนี้ตั้งแต่เนิ่นๆเราจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ ไม่ได้เจอแต่ความทุกข์อะหรือถึงแม้ว่าเราจะเจอแต่ความทุกข์แต่เราก็สามารถมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ นะคะเพราะฉะนั้น การที่เราอยู่กับปัจจุบัน มันเป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถชี้ได้ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าให้นึกถึงอนาคตแล้วลืมว่าวันนี้เราต้องทำอะไร อันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ FC ทุกคน ไม่ว่าจะเจอบททดสอบอะไรในชีวิต ไม่ว่าวันนี้เราจะทะเลาะกับใคร เราจะเกลียดใครมาก เราเกลียดจนเราสามารถลืมไม่ลงหายโกรธไม่ได้ให้อภัยไม่เป็น ไม่เป็นไร เรายอมรับมันค่ะ ว่าเราแบบโกรธเกลียดกริ้ว ติ้ว บอก ยอมรับไปเลยว่าเราเป็นแบบนั้น แต่ ขอให้เรามีสติได้ว่า สิ่งที่เราเป็นอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ได้ก่อให้เกิด สิ่งที่ดีในอนาคตของเรา แค่นั้นพอ เพราะนั้นพี่เนยก็ให้กำลังใจ FC ทุกคนนะว่าใครที่ยังยึดอยู่ยังนึกถึงอดีตอยู่ จนไม่กล้าทำในสิ่งที่เราต้องทำเอาอดีตมาเป็นตัวคัดกรองว่า อย่าทำอันนี้เลย เพราะเราเคยทำอันนี้แล้วแล้วมันพลาด เดี๋ยวถ้าทำอันนี้อีกเดี๋ยวมันจะพลาดอีก ทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่เป็นความคิด โง่ๆของเราเนอะออกปะ มันไม่สมควรคิดแบบนี้เว้ยเพราะว่าเรามัวแต่ยึดติดอดีตในสิ่งที่มันผ่านไปแล้วแล้วเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้ แต่ให้เราสามารถรู้ได้ว่า วันนี้เราจะทำอะไรเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในอดีตอีกแค่นี้พอ แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ช่างมันค่ะ เพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เนาะเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจทุกคนนะจ๊ะ ใครที่มีปัญหาอยู่ขอให้ผ่านไปได้ อยู่กับปัจจุบันให้เป็น ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเป็น เราจะมีความสุขเพิ่มขึ้น 200% เลย ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้ ก็อย่าลืม subscribe ให้พี่เนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาพูดคุยกับพวกเราอีกนะจ๊ะ ใครอยากจะมีความคิดเห็นอะไร สามารถคอมเมนต์ได้ เมนได้แต่อย่าแรงมาก โอเคไหมจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ